โอเคค่ะ โอเค อ่ะอ่ะอ่ะเอ็นเอ็นอ่ะ โอเคค่ะ อ่ะทุกคนคะพร้อมค่ะ
มาดิพี่ขอมาดิ
เริ่มเลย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 
สวัสดีครับ
เฮ้ยเสียงมันเหมือน
อ่ะพร้อมเลยเอาเลยค่ะคำถามคำถามแรกเลยค่ะ
อ่ะ วันนี้ค่ะมารับรางวัลอะไรยังไงคะพี่เจพี่ไบเบิ้ลรางวัลรางวัล
อ๋อ <laughs> Popular Star Award ครับ ก็เออเราได้เพราะว่าน่าจะเป็นซีรีส์ โฟร์ Minutes คือเราก็ได้ยินมาสักพักกันแหละว่าซีรีส์ของเราได้รับการชื่นชอบจากแฟนๆชาวญี่ปุ่นครับ แต่ว่าก็ก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปที่ญี่ปุ่น แต่ว่าก็เขาก็จะคอยแชร์มาว่าแบบเออเราขึ้น rank ต้นๆของของของทีวีที่นู่นอะไรเงี้ยครับเราก็ก็ดีใจครับ
นี่ขึ้นแรง
ก็น่าจะเป็นเพราะว่าซีรีส์เนี่ย
อืมไบเบิ้ลนะคะ
ก็ตื่นเต้นที่ได้มาร่วมงาน Japan Expo นะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเราเราจะมีโอกาสที่จะไปญี่ปุ่นครับผมแน่นอนอยู่แล้ว แต่คือมันแค่ต้องรอแป๊บหนึ่งก็อยากบอกแฟนญี่ปุ่นว่ารอกันแป๊บหนึ่งนะครับผม
อืมหรือว่ามีแผนจะไป fan meet ที่ญี่ปุ่นหรือเปล่า
ก็จริงๆก็มี plan หลาย ๆ ประเทศครับ แต่ว่าเอ่อมันปัจจัยมันหลายอย่าง ก็ต้องก็ต้องเป็น เป็นคนอื่นที่ไม่ใช่พวกผม เป็นคนตัดสินอะไรเงี้ยครับก็ก็แต่ว่าพวกเราอะอยากไปอยู่แล้วครับ
ครับผม แน่นอนครับใช่
เราก็กลายเป็นคู่ฮอตแบบข้ามมาทงข้ามประเทศไปเลยแฟนๆก็ตามกรี๊ดกันมากมายเลย
โอ้ก็ดีใจครับ ก็ขอบคุณแฟนๆทั่วประเทศ เอ้ยทั้งประเทศ เอ้ยทั่วโลกทั่วโลกทั่วโลกครับ
<laughs> ทั่วโลก
เออชินหรือยังคะพี่เจ
ก็ยังไม่ค่อยครับ
เออ
คือไปไปหลาย ๆ ประเทศเราก็จะเจอแฟนๆแต่ละประเทศที่แบบเขาจะ
เออ
react กับเราไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย เออเราก็ก็ก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ
อ่ะแต่ไบเบิ้ลเขาชินอยู่แล้วแหละเขา
อ๋อมันไม่มีทาง
ดังอยู่แล้วไง เออมีมีมีแบบบอก
ไม่ไม่
trick พี่เจดบ้างไหมคะเวลา part ในการเจอ
ไม่ผมคิดว่าเขา
แฟนคลับต้องชีเสิร์ฟยังไงบ้าง
เขาเขารับตัวไหวอยู่แล้วเขาเขาอยู่อยู่มา
เขาอยู่อะ
อะไรวะ อะไรวะ
ไม่ไม่เขาเขาเขามีประสบการณ์มาก่อนใช่
เออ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 
ครับ
เออแล้วชีเสิร์ฟไหมคะหมายถึงว่าได้สอนชีเสิร์ฟไหมเสิร์ฟแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
ชีเสิร์ฟคืออะไร อ๋อเขาเขาทำเป็นอยู่แล้วใช่ครับใช่
อ่า
อะไรคือชีเสิร์ฟ
แก
ชีเสิร์ฟชี
ไม่วัยรุ่น
คือ
เสิร์ฟ
เลย
อะไรครับ
คือป้อนการแบบ เอาใจ
moment อะ moment น่ะเสิร์ฟ moment ให้แฟนๆ
moment อะไรอย่างเงี้ย
เราพูดสิเราพูดก่อนสิ
ได้แบบ ชีเสิร์ฟ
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 เออชีเสิร์ฟแล้วชีเสิร์ฟแล้ว
เออ เออ
ชีหมุนชีหมุนชีจิ้นอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เออ
<laughs> ยอมแพ้ยอมแพ้
ครับ
ไปต่างประเทศมาไปบราซิลมาเป็นไงบ้างคะ
โอ้
คนเยอะมาก
ใช่ครับก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่ามันข้ามข้ามทวีปไปอีกฝั่งหนึ่งเลยอะครับแล้วก็
อืม
แฟนๆที่ดูเราที่นู่นก็เยอะจริงๆอะไรเงี้ยครับก็ก็แต่ว่าเขา react แบบสนุกมากนะคือทำให้เรามีพลังในการที่จะโชว์ให้เขาดูแบบสนุกกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับก็
อืม
ก็ผมว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็เราก็ดีใจที่แบบซีรีส์เราไม่ใช่แค่ของเรานะเราก็ไปกับ กระทรวงเอ่อต่างประเทศด้วยแล้วก็มีน้องๆคนอื่นไปด้วยซีรีส์ของน้องๆทุกคนก็ได้รับความสนใจจากแฟนๆชาวเขาเรียกว่าอะไรอเมริกา
ลาตินอเมริกา
อเมริกาใต้ใช่ครับก็ขอบคุณแฟนๆมากๆ
ไบเบิลล่ะคะ
โอ้เขาให้ energy ดีมากเลยผมรู้สึกว่า คือรู้สึกชื่นใจหลังจากที่บอกว่าเดินทางไป ยี่สิบ กว่าชั่วโมงครับผมแล้วก็รู้สึกว่าคืออยากอยากไปบ่อยๆแล้วก็อยากให้เราแบบว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็แน่นอนว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเรามีโปรเจกต์ต่อไปซึ่งเรากำลังจะมีอะผม ลาตินอเมริกาหรือว่าบราซิลเนี่ยเอ่อจะเป็นที่ที่เราแบบว่ามีเป้าหมายที่อยากจะไปอีกรอบหนึ่งแน่นอนใช่
เจ๋ง
แฟนคลับลาตินมัน
อ่า
แฟนคลับลาตินเขาต่างจากแฟนคลับที่อื่นยังไงบ้างครับพี่เจษ
ครับ เขาพลังเยอะมากพี่เขาส่งพลังมาแบบคือไม่ว่าเราจะทำอะไรนิดๆหน่อยๆเขาก็แบบแบบกรี๊ดเขาก็จะส่งเสียงมาอะไรเงี้ย
<laughs> พลังใช่ energy ดี
เขา
อาทิอาทิ
ครับ
ส่งยังไงเขาส่งยังไง
อาทิอาทิ
ฮะ
อาทิว่าเราทำอะไรแล้วเขากรี๊ด
เออ เธอทำอะไรแล้วเขากรี๊ด
อาทิว่าเราทำอะไรแค่ผมเดินขึ้นเวทีมาเขาก็
โอ้ยตายโซ
หรอเห็นเรา
ฮอต
ไม่ทุกคนขึ้นเวทีมาเขาก็กรี๊ด
กินเลย
อ่า
แล้วใช่คือเขาผมว่าถ้าผมคิดเองนะอารมณ์เหมือนเชียร์บอล
ใช่คือเชียร์บอลเลย
ที่นู่นบอลเขาดังไงเขาเลยเชียร์แบบเชียร์แบบเสียงดังอะไรเงี้ยก็แต่ว่ามันก็ทำให้เราแบบมีพลัง
อืมอืมอืม
เออเมื่อกี้ไบเบิลบอกว่าโปรเจกต์ที่พูดถึงนี้คือเป็นโปรเจกต์ที่ร่วมกับกระทรวงต่างประเทศอีกหรือเปล่า
อ๋อ อ่าน่าจะเป็นโปรเจกต์ของเราเองครับใช่
อ่าเพราะหลายคนก็มองว่าเออแบบพอไปกับกระทรวงต่างประเทศมันก็คล้ายคลับคลาว่าเออเหมือนเราเป็นทูตวัฒนธรรมอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
เอาจริงๆโปรเจกต์เอ่อกับกระทรวงต่างประเทศ
ก็
จะจะไม่ใช่โปรเจกต์ของของเราสอง
อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
คนที่เป็น eight hours แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้เล่นในนั้นหรือเปล่ามันเป็นแบบเพิ่งเริ่มต้นเพราะว่าเราเพิ่งได้ไปอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่า
แต่ว่าน่าจะมีร่วมกับทาง Be On Cloud อยู่แล้วก็ต้องเป็นทางพี่บอลเป็นคนคุยว่าแบบจะเป็นโปรเจกต์อะไรมีใครเล่นบ้างว่า
หลังจากนี้จะมีผลงานอะไรให้แฟนๆได้แบบ ฟินได้จิ้นได้กรี๊ดได้ตามไปคุณเออไปถล่มคอมเมนต์คุณอย่างเงี้ยเออ
ก็ เออเหมือนมีคิดออกไปว่าเราจะมีอ่าโปรเจกต์ eight hours นะครับผมแล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วง pre-production ซึ่งเราก็มีนักเขียน อ่า โอ้จะจะอธิบายยังไงดีอะ
โรเบโตเขาเป็นนักเขียนจากอ่า
อ่า
คือเขียนระดับฮอลลีวูดอะไรเงี้ยครับใช่จะมาร่วม
คือ
เบะคุณเบะปากใส่ผมทำไมครับผมพูดความจริงนะเนี่ย
จะจะเป็น
ยังไม่ได้ว่า
คุณเบะปากใส่ผมนิดเดียวผมก็รู้นะ
ว่าถ้า ถ้าไบเบิลถ้าเออถ้าไบเบิลพูดปุ๊บก็โอ้ย
ครับ
โอ้ยก็รู้
เฮียเออ
<laughs>
อุ้ย
อ๋อพอผมพูดถามว่าอวด
คือคือหมอแซมเขาจะเป็นคนเขาจะเป็นคนเขียน
อืม
อ่าเหมือนโครงเรื่องแต่ว่าเพื่อจะมา adapt อีกทีหนึ่งเป็นเป็นบทอ่า screenplay อะไรอย่างเงี้ยก็จะจะเอาอ่าคนคนนี้แหละคุณคุณโรเบโตมามาช่วย adapt มาเป็น screenplay ครับผมใช่ ก็รอติดตามดู eight hours
อีกนานไหมคะ
อีกนานไหม
ปีนี้จะได้เห็นไหม
ปีนี้จะได้เห็นไหมโอ้ไม่กล้าพูดอะไรเลย
จะพยายามครับ <laughs> แต่แต่ว่าจริง
จะพยายามใช่
ๆ แล้ว plan อ่ะคือเป็นปลายปีแต่ว่าผมว่าไม่รู้ว่าด้วย
อืม
ปลายปีเท่าไหร่ปลายปีหกเก้า
ปลายปีเออเจ็ดศูนย์ครับ ใช่อะไรครับพี่ <laughs> ปลายปีนี้สิ แต่ว่าเราเราไม่รู้ว่า plan มันจะเปลี่ยนมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ยังไงอะไรเงี้ยครับ มันก็มันก็ก็มีหลายปัจจัย แต่ว่าก็จะพยายามทำออกมาให้เร็วที่สุดแหละ
โอเค
ล่าสุดคือพี่เจตเขาบอกว่าไปทริปล่าสุดคือไบเบิลดูแลดีมาก
เออ
ครับผม
แล้วนี่
จริง
เขาใช้หนูทำทุกอย่างเลยเหรอบอก
ไม่ได้ใช้ก็ก็คือบอกว่าเราก็เราก็ต้องดูสถานการณ์
ฮะ
ใช่ผมแล้วก็
เขาเรียกว่าดูสภาพร่างกายดีกว่า
อ่าใช่
หรือเขาแกล้งทำเป็นจะให้เธอดูแลหรือเปล่า
เออ
ไม่เขาไม่ไหวจริง
<laughs> ไม่ไหวเพราะอะไรเพราะเพราะเพราะป่วยอยู่หรือว่าเพราะ
ปวดหลัง
อายุ
<laughs> เขาเขาเขาบาดเจ็บใช่ไม่ได้เกี่ยวกับอายุใช่มันมันใช่
เป็นเรื่องของสังขารเนาะ
ก็เขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องของอายุ
อ๋อโอเคโอเค
แต่ว่าล่าสุดคือไปตีกอล์ฟแล้วไงก็น่าจะหายแล้วหรือเปล่า
เอ้ยผมเพิ่งลงเมื่อเช้าเองนะ
อ่าทดสอบระบบ
ไม่ผมไปเรียนกอล์ฟก็แบบไปไปไปปรึกษาโปรอุ๊ยไปปรึกษาโปรว่าทำไมมันถึงเจ็บอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบพยายามปรับวงให้ใหม่ให้มันแบบไม่ไม่บาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
คือที่ผ่านมาคุณหลอกให้น้องทำให้หรือเปล่า
ไม่ได้หลอก
คือหายแล้วแล้วแกล้งน้องหรือเปล่า
ไม่ได้หลอกมันดีขึ้นแล้วมันพอไปได้แต่ว่ายกของเนี่ยมันอันตราย เราก็ใช้เด็กรุ่นใหม่ที่มีพลังในการยกกระเป๋าเยอะๆ ช่วยยก ไอคนที่มันเจ็บหลังก็ให้มันอยู่เฉย
อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่
โอเคขอบคุณค่ะ
ๆ ครับ
ะ
ค่ะค่ะ insert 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 insert
ครับ
ฮัลโหลค่ะณตอนนี้